สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ทางด่วนครับใต้ทางด่วนอยู่ ตรงกรมทางหลวงนะครับหน้าชุมชน สระแก้วนะครับกลับจากขายของก็มาเจอเพื่อนผู้ยากไร้หรือคนไร้บ้านครับพี่เขาชื่ออำนาจนะครับ ผมก็ จะให้ความช่วยเหลือพี่เขาประจำอยู่ตามกำลังที่ผมที่จะทำได้นั่นแหละ ให้ทีละ20 40 50หรือไม่ก็100คือเราช่วยพี่เขาได้แค่นั้นน่ะตอนนี้พี่เขาก็ เหมือนกับว่ามีโรคประจำตัวอาการจุกเสียดนั่นแหละครับ กินอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกครับก็อยากจะให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่สามารถที่จะดูแลพี่เขาได้รบกวนไหว้วานนะครับ ดูแลพี่เขาให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับพี่เขาครับผม สวัสดีครับ เป็นจังไดสบายดี
สบายดีครับ
สบายดีอยู่เนาะ
ครับ
กินข้าวแล้วปะเนี่ย
ครับกินแล้วกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้ว ขอสอบถามได้นิดนึงเด้อ
ครับ
บ้านอยู่ไสนี่เป็นคนทางไหน
นั่นแหละ ว่า
บ้านเกิด
อยู่ อรัญญประเทศ
อยู่อรัญญประเทศ
ครับแล้วทีนี้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ แกมาอยู่กรุงเทพแล้วอยู่เขตไหนครับ
อยู่เขตทางในทางรถไฟเนี่ย
โอ้
ด้านหลังครับ
พักอยู่น้ำทางรถไฟเนี่ยเตี้ย
ครับ ก็ไปเข้าบ้านปวดร่างกายป่วย
ป่วย
ครับเวลานั้นจุกแล้วก็เสียด ร่างกายจุกด้านหลัง ก็เลยไม่ได้เข้าไปก็ไม่มีเวลาเข้าบ้าน ร่างกายป่วยก็แย่
ปกตินอนอยู่ที่ไหนครับ
ผมว่านอน อยู่ในวัด
นอนอยู่ในวัด
ครับ
วัดไหนล่ะ
วัด ดวงแข
วัดดวงแข
ครับ
วัดดวงแขหัวลำโพงแล้วนะ
ครับ
อ๋อ
ไปนอนอยู่หัวลำโพงมาพอกินยาเสร็จอะไรเสร็จก็กลับมาที่นี่
ไอ้ที่ไม่สบายนี่เป็นอะไรตอนเนี้ย
บางทีก็ที่ไม่สบายก็โรคจุกเสียด
โรคจุกเสียด
ครับ
จุกเสียดในท้องในลำไส้
ครับในลำไส้แล้วก็ปวดในลำไส้แล้วก็จุกด้านหลัง
แล้ว มีใครดูแลไหมมีหน่วยงานอะไรมาดูแลไหม
ไม่มีครับมีแต่เสื้อสีเหลืองเนี่ยเข้ามาทีก็เขามาให้อาหารแล้วก็กลับ
กลุ่มเสื้อสีเหลือง
ครับ มีแต่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ
ครับ มีแต่
เอาอาหารมาให้เอายามาให้ไหม
ก็เอายามาให้แล้วก็เอาของใช้มาให้ไป
ของใช้มาให้เนาะ
ครับ มีแต่คุณหมอโรงพยาบาลยังไม่เคยมาตรวจไม่เคยมาอะไร
ส่ วนคุณหมอควรเจ้าหน้าที่รัฐนี่ยังไม่มีมาใช่ไหม
ไม่มีมาครับ
ยังไม่มีใครดูแลใช่ไหม
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึง เจ้าหน้าที่รัฐไหม ขอความเห็นใจอะไรไหม
คิดว่าให้แกนี่มาตรวจคนไข้ดูว่าดูแล้วมันป่วยบางทีมันก็ไปไม่ไหว
ตามปกติแล้วพี่นอนอยู่ที่ไหน
บางทีก็เอา
ปกติทั่วไปถ้าไม่ไปนอนอยู่ที่วัดกลางวัน
ให้ไม่นอนวัดผมก็ไปนอนอยู่กับลูกชายครับ อันนี้ลูกชายก็เช่าบ้าน
ลูกชายชาวบ้านอยู่นี่
ให้
แต่ตอนกลางวันก็อยู่ในแถวกรมทางหลวงนี้ใช่ไหม
ครับผมบางทีมาช่วยมองของเขา ก็กลับแล้วของ
ตอนนี้เราก็อยู่ ชุมชนสระแก้วนะครับริมทางรถไฟนั่นแหละครับ
ครับ
อยู่
เนี่ยด้าน
ชุมชนหลัง
สระแก้ว
กรมทางหลวงครับสระแก้วหรือหลังกรมทางหลวงนี่แหละครับผม
ครับผม อันนี้
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายอำนาจครับ
นายอำนาจ
ครับผม
นามสกุล
ผู้เงิน
ผู้เงิน
ครับผม
นายอำนาจผู้เงินนะตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
60 กว่าแล้วครับ
60แล้วเหรอ
60 66
66ก็ยังหนุ่มอยู่เลยนะเนี่ยดูหน้าตาเนี่ย
พอเพียงยังหน้าตายัง
<laughs> แต่อายุ 66นะ
ครับผม ผมยังไม่แก่
ยังไงก็ฝากถึง เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สามารถ จะให้ความช่วยเหลือพี่อำนาจได้นะครับก็อยากจะให้ มาดูแลมาช่วยเหลือกันหน่อยครับเพราะว่าพี่เขาก็เป็นโรคจุกเสียดผมก็เห็นอาการของพี่เขามานานแล้วครับผมก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ก็มีอาจจะมีบางครั้งหยิบยื่นเงินให้ก็ทีละ20 40 50ได้แค่นั้นเพราะว่า ผมก็กำลังไม่เยอะพอที่จะช่วยเหลือพี่เขา ก็ให้ได้แค่นี้บางครั้งก็ของกินให้พี่เขาพี่เขาก็ไม่ค่อยกินเพราะว่ากินไปแล้วพี่เขาก็อาเจียนออกมา ก็ มีแต่ได้หยิบยื่นเงินให้พี่เขาได้ไป ซื้อเวลาที่พี่เขาอยากจะทานอะไรก็ให้พี่เขาซื้อกินเอง ยังไงก็ฝากถึง หน่วยงานที่ดูแลคนไร้บ้านด้วยนะครับ ช่วยดูแลให้นิดนึงนะครับแถวหลังพี่เขาจะอยู่หลังกรมทางหลวงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่นั่งอยู่ หน้าชุมชน
นี่มันจุกครับไม่ออกมาข้างนอก
สระแก้ว โอเคนะพี่ขอบคุณมากนะครับพี่อะไรนะ
สวัสดีครับอำนาจครับ
ชื่ออำนาจ
ครับผม
ผู้
ผู้เงินครับ
เงินครับพี่อำนาจผู้เงินนะเป็นคน สระแก้ว
สระแก้ว
สระแก้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
ครับผม
วันนี้ขายดีนิดนึงนะ เอาให้100
อ๋อวันนี้ขายดี
วันนี้ขายดี
ให้เบิก
วันนี้ขายดีให้100นะ
ให้เบิก
เอาไว้ซื้ออะไรกินก็ได้นะแต่อย่าไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเหล้าไหม
ไม่กินผมไม่กินนะเพราะตอนนี้ป่วย
ป่วยอยู่นะ
ครับร่างกาย
แล้วปกติกินไหม
ปกติก็ไม่กินครับเพราะกินไม่ได้
อย่าไปกินนะมันไม่ดีนะ โอเคนะพี่นะ
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากครับโชคดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม